มาดูกันต่อนะคะกับหนุ่มที่หลายคนคิดถึงหนุ่มแจมรชตะขวัญใจแม่ๆล่ะค่ะล่าสุดนะคะได้มาเปิดใจกับเราบอกว่าสิ่งที่ตั้งใจก็คือจ่ายค่าบ้านครบแล้วแล้วก็เตรียมลุยธุรกิจส่วนตัวส่วนงานแสดงที่ใครหลายคนคิดถึงเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้มีละครใกล้จะ on air แล้วล่ะค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่ง big project ที่ซุ่มไว้อยู่จะเป็นอะไรทั้งหมดไปฟังกับหนุ่มแจมกันเลยค่ะ
จริงๆ passion อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำในปีนี้คือปิดผมอยากปิดบ้านแหละอยากปิดบ้านให้จบ เออ จริงๆผมพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ปลอดภัยพอ
อ่าอ่า
ผมยังอยากแบบ ให้มันอยู่ใน safe zone มากกว่านี้ที่ที่มันจะสามารถแบบปิดบ้านไปแล้วมันมันเหลือเงินไว้ทำอย่างอื่นแบบสบายใจได้อะ
อ่าอ่า
ช่วงนี้ก็เลยต้องอ่าโอเคก็เหนื่อยเหนื่อยก็ทำงานไปก่อนยอมยอมแบบเต็มที่กับงานไปเลย
อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นงานเข้าได้
เข้าได้อีกครึ่งเดียวเองครับช่วยด้วย
เอาตรงนี้ก็เลย
อีกครึ่งเดียวเอง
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 อืมแบบมันเป้าหมายว่าเอาปีนี้เลยไหมหรือว่ามันจะแบบกดดันไหมเออเออ
จริงๆอยากปิดปีนี้ครับ เพราะว่าถ้าปีหน้ามันต้องรีไฟแนนซ์ละ
อ่า
ใช่เพราะมันครบสามปีผมซื้อมาสามปีแล้วไงผมอยากแบบให้มันจบจบแล้วก็ภาระตรงนี้จะได้จบไป
อืม
เราจะได้ไปไปเอาเงินไปทำอย่างอื่น
อืม
ไปลงอย่างอื่นลงธุรกิจอย่างอื่นนะครับ
เออแสดงว่ามีในใจ
มีครับอยากทำเหมือนกันอยากทำอะไรขายนี่แหละเดี๋ยวไว้บอกแล้วกันแต่ว่าแบบพยายามหาอะไรที่มัน detail ไม่เยอะเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนแบบเอ่อพวกธุรกิจที่เป็นแบบถ้าเป็นเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า detail มันเยอะไป ผมง่ายๆอาจจะแบบขายเสื้อขายหมวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อน
อืมไปอ่ะ
ผมอยากทำ car care นะเอาจริง
เอาเหรอ
หนึ่งที่อยากทำเลยคือร้านล้างรถ
อืม
เพราะว่าลองมาคิดดูเราไม่ต้องล้างแพงก็ได้แต่ว่าแบบเราเน้นจำนวนเยอะๆผมว่าอย่างอย่างแท็กซี่อะวันหนึ่งเขาต้องล้างแล้วนะ
อืม
ก่อนจะเอาไปคืนอู่เขาก็ต้องล้าง
อ่า
ถ้าผมนำ car care ขึ้นมาแล้วแท็กซี่เข้าอย่างเงี้ยหรือว่ามีลูกค้าเข้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยที่ที่เราเห็นแบบเออวันแล้วก็อีกอย่างนึงผมว่าต้นทุนมันก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าการดูแลรักษาเครื่องมืออะไรต่างๆมันอาจจะอาจจะสูง
อ่า อืม
เออ
เออถ้าตัดเรื่อง
ก็อยากทำจริงๆรับเหมาผมก็สนใจนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ทำบ้านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแบบ
รู้สึกว่าเออ
เออเราก็เป็นผู้รับเหมาได้หรอมั้ง มันก็พอดูออกว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไปหาทีมมารวมรวมทีมก็ได้ครับเอาจริงปะ
อ่า เออ
อยากบวชนะ
ฮะอืม
ยังไม่ได้บวชเลย
อืม
แต่ว่าผมก็ ยังห่วงย่าห่วงอะไรอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้แบบพร้อมจริงๆก่อนเพราะถามเพื่อนอายุเท่ากันคือเขาบวชกันหมดแล้วนะ
เออบางคนสองรอบเนาะเออ
ใช่ ผมก็เลยแบบเออเป็นเป็นหนึ่งอย่างที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะอยากจะลองทำลองดูเขากลัวผมไปบวชกันมาก
<laughs>
เพื่อนเพื่อนใช่เพื่อนเพื่อนแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออแต่ผมก็ ก็อยากทำแหละเรา เราเราโตมาแบบนั้นปู่เราสอนมาแบบนั้นเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราตั้งใจอ่ะอืม
บอกเลยนะคะว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็เป็นพระเอกที่มีแฟนคลับเยอะมากจริงๆเอาเป็นว่าใครคิดถึงแจมก็อดใจรอหน่อยละกันค่ะ